นะ หรือชื่อมนสิริมนสิริอะไรเงี้ยนะท่องไป ใจมันชอบนะใจมันอยู่เคล้าเคลียอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าการบริกรรมเนี่ย เราอย่าไปบริกรรมแบบนกแก้วนกขุนทองเพื่อให้จิตนิ่งอย่างเดียวแค่นั้นไม่พอ เราบริกรรมเพื่อให้จิตนิ่งมานานแล้วลองพัฒนาการบริกรรมของเราใหม่นะบริกรรมแล้วรู้ทันจิต ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อนะชื่อท่านอาจารย์บุญจันทร์ อยู่ถ้ำผาพึ่ง ท่านอาจารย์บุญจันทร์เคยสอนบอกว่าให้บริกรรมพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจ นะ พุทโธเนี่ยเป็นสิ่งที่ใจไปรู้เข้า พุทโธแล้วก็มารู้ทันใจตัวเอง งั้นเราสังเกตไปนะเราท่องพุทโธพุทโธสังเกตไหมพุทโธเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดู เราท่องพุทโธพุทโธพุทโธไปนะใจไหลแวบหนีไปที่อื่นแล้วหนีไปคิดเรื่องอื่นไม่คิดพุทโธแล้ว เราก็รู้ทันจิตว่าหลงไปคิดแล้ว เห็นไหมนี่เรียกว่าพุทโธใจรู้นะพุทโธรู้ใจนะพุทโธเป็นสิ่งที่ใจไปรู้เข้าพุทโธแล้วก็รู้ทันใจตัวเองไปเรื่อยๆหัดพุทโธหัดให้มันได้อย่างนี้นะอย่าเอาแค่พุทโธเฉยๆเหมือนนกแก้วนกขุนทองหรือสัมมาอรหังอะไรเป็นนกแก้วนกขุนทองอันนั้นได้แต่สมถะ แต่สมถะก็มีประโยชน์บางครั้งเราก็ต้องทำสมถะนะ ทำสมถะเพื่อให้จิตใจได้สงบได้พักผ่อนมีเรี่ยวมีแรงพอมีเรี่ยวมีแรงแล้วเราต้องหัดดูสภาวะต่อไป งั้นพวกเราหัดดูสภาวะนะลองท่องอะไรสักอย่างหนึ่งในใจเราพุทโธสั้นไปนะก็จะท่อง อย่างอื่นก็ได้นะอรหังสัมมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสวดมนต์อยู่ในใจเอาบทสั้นๆนะไม่ต้องขนาดชินบัญชร ท่องยาวไปเดี๋ยวมัวแต่คิดบทสวดมนต์ เราจะท่องเพื่อจะดูจิตเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเรามาหัดพุทโธพุทโธใจไหลแวบไปหนีไปคิดแล้วเรารู้ทันว่าจิตหนีไปคิดแล้ว เรามาพุทโธต่อ นะพุทโธพุทโธหนีไปอีกแล้วนะได้สองพุทโธยังหนีไปอีกแล้ว พวกเราลองดูสินะเอาหลวงพ่อให้เวลาเล็กน้อยให้พวกเราพุทโธแล้วสังเกตดูว่าพุทโธได้กี่ครั้งจิตหนีไปคิดอ้าวเชิญ พอละ มีใครพุทโธได้หนึ่งครั้งแล้วจิตหนีไปบ้างไหมมีไหมยกมือสิ โอ้เยอะสองครั้งล่ะสองครั้งแล้วหายไปมีไหม โอ้เยอะเหมือนกันนะสามครั้งแล้วหายไปมีไหม โอ้เยอะนี่ชักภาวนาเป็นแล้วเห็นไหมเริ่มดูจิตออกแล้ว มีใคร10 ครั้งแล้วไม่หายมีไหม นี่พวกภาวนาไม่เป็น <laughs> ถ้าพวกครั้งเดียวหายนี่นะพวกสติไวมากเลยนะพุทโธจิตไหลปั๊บรู้สึกนะไหลปั๊บรู้สึกนะ พวกสองครั้งก็ยังพอไหวนะสติช้าหน่อยนะ แต่ถ้าสติเร็วๆนะเราจะเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะ บางคนบอกพุทโธมา3 วัน 3 คืนแล้วยังไม่หนีไปไหนเลยความจริงหนีเรียบร้อยแล้วหนีไปท่องพุทโธนะ หนีไปท่องพุทโธ ให้การบ้านแล้วนะทุกคนนะ พวกเราเยอะเกินกว่าที่หลวงพ่อจะสอนรายตัวแล้วหลวงพ่อให้การบ้านในภาพรวมนะ กลับไปฝึกบริกรรมอะไรก็ได้นะสักอย่างหนึ่งนะ บริกรรมอะไรก็ได้แล้วสังเกตใจเราบริกรรมได้คำสองคำจิตหนีไปทีบริกรรมจิตหนีไปอีกทีนะให้คอยรู้ทันจิตที่หนีไปไม่ใช่บริกรรมเพื่อไม่ให้จิตหนีจำไว้นะไม่ได้บริกรรมเพื่อไม่ให้จิตหนี แต่บริกรรมแล้วก็รู้ทันไปว่าจิตมันหนีไปแล้ว คนไหนไม่ชอบบริกรรมก็หายใจก็ได้นะหายใจออกหายใจเข้าไปดูซิหายใจแล้วจิตมันหนีไปไหม นะบางทีมันก็หนีไปคิดหายใจไปหายใจมาจิตไปเพ่งใส่ลมหายใจก็ให้รู้ทันนะอย่าไปเพ่งนิ่งๆอยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวอย่างนั้นเป็นสมาธิที่ไม่เกิดปัญญา นะงั้นให้เราคอยรู้ไปหายใจไปหรือพุทโธไปนะ หรือบางคนถนัดดูท้องพองยุบเราดูท้องพองยุบแล้วก็คอยรู้ทันใจตัวเองนะท้องพองท้องยุบเนี่ยหนีไปแล้วท้องพองท้องยุบท้องพองท้องยุบหนีไปอีกแล้วเนี่ยนะ เนี่ยฝึกอย่างนี้นะใช้ได้เหมือนกันหมดกรรมฐานอะไร ในเบื้องต้นใช้กรรมฐานที่เราถนัดที่เคยทำแล้วสบายใจนั่นแหละเอามาทำแต่พัฒนาต่อยอดขึ้นไปให้เห็นจิตใจมันทำงาน อย่างสายหลวงพ่อเทียนเขาขยับไม้ขยับมือใช่ไหมขยับมือ ขยับมือ แล้วเราจะขยับส่งเดชขยับไปใจลอยหนีไปไหนต่อไหนนี่ใช้ไม่ได้อีกพวกหนึ่งขยับมือไปนะส่งจิตไปเพ่งอยู่ในมือพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้นะพวกนี้คือเพ่งเอาไว้ นะเราขยับไปแล้วคอยรู้สึกตัวไป ใจหนีแวบไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันเนี่ยขยับมาแล้วหนีไปโน่นแล้วรู้ทันนะขยับไปแล้วก็ใจหนีไปแล้วรู้ทัน เห็นไหมเบื้องต้นใช้กรรมฐานอะไรก็ได้นะไม่ดีไม่เลวไปกว่ากันหรอกนะไม่ต้องทะเลาะกันนะว่าสำนักไหนดีกว่าสำนักไหนรวมความแล้วก็ถ้าทำถูกก็ดีเหมือนเหมือนกันถ้าทำผิดก็ผิดเหมือนเหมือนกันนะไม่ว่ากรรมฐานชนิดใดเบื้องต้นทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งก่อนแล้วก็หัดสังเกตสภาวะไป กรรมฐานบางอย่างเป็นทางใจล้วนๆนะอย่างพุทโธอะไรนี้เป็นเรื่องทางใจล้วนๆเราก็พุทโธไปแล้วสังเกตใจของเราไปนะ กรรมฐานบางอย่างก็เนื่องด้วยกายด้วยนะงั้นเวลาที่อย่างเราดูท้องพองยุบเรายกเท้าย่างเท้าเราหายใจเรารู้อิริยาบถสี่เราขยับไม้ขยับมืออย่างเงี้ยนะมันจะรู้กายได้ด้วย นะเราขยับสมมติเราขยับมือไปหรือดูท้องพองยุบไปเนี่ยบางทีจิตหนีไปคิดเรารู้ทันจิตใช่ไหม บางทีจิตไหลไปอยู่ที่ท้องแล้วไปเพ่งอยู่ที่ท้องเห็นท้องพองท้องยุบนะจิตถลำลงไปเพ่ง เราเห็นกายเรารู้กายนี่หลงไปอยู่ที่กายให้รู้ทันอีกนะจนกระทั่งต่อมาใจเราตั้งมั่นใจเราไม่หลงไป ใจเราตั้งมั่นเองนะไม่ใช่บังคับให้ตั้งมั่นให้เราคอยรู้ทันใจที่หลงไปเรื่อยๆนี่แหละ นะบริกรรมไปแล้วใจไหลไปเราก็รู้ทันนะดูท้องพองยุบแล้วใจเราไหลไปคิดก็รู้ทันใจไปเพ่งท้องก็รู้ทัน ดูลมหายใจแล้วจิตไหลไปคิดก็รู้ทันจิตไปเพ่งลมหายใจแล้วก็รู้ทันเหมือนกันหมดนะวิธีอะไรก็ได้ อารมณ์อะไรก็ได้ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไร นะฝึกไปเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวเราจะรู้สึกจิตเคลื่อนไหวเราจะรู้สึกนี่เรียกว่าเรามีสติแล้วนะนี่เรียกว่าเราได้เครื่องมือคือสติแล้ว นะร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้สึกจิตเคลื่อนไหวเรารู้สึก นะหลวงพ่อนะแต่เดิม หัดดูจิตจากหลวงปู่ดูลมา ชอบดูจิตนะดูจิตมาเรื่อยๆวันหนึ่งไปกราบหลวงพ่อเทียน นะท่านขยับมือท่าสนุกดีนะมาหัดขยับบ้างนะขยับอยู่วันสองวัน วันหนึ่งเดินอยู่ริมถนนเห็นเพื่อนอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งถนนไม่ใหญ่นะไม่ใช่อย่างเยาวราชเลยรถเยอะนะหมดเดินสุ่มสี่สุ่มห้ารถเหยียบตาย นี่ถนนเล็กๆหรอกเห็นเพื่อนเดินอยู่เนี่ยเราจะข้ามถนน จะไปคุยกับเพื่อนมันดีใจขึ้นมาดีใจแล้วลืมรู้ว่าดีใจเพราะว่าไม่เจอมันนานแล้วอยากเจอมัน พอเราก้าวขา ขาขยับเท่านั้นนะเพื่อจะเดินไปข้ามถนนสติเกิดเลยมันเห็นรูปที่เคลื่อนไหวขึ้นมาเลยนะงั้นเราหัดไปอย่างเงี้ยนะ ถึงเวลาแล้วสติจะเกิดเองนะร่างกายเคลื่อนไหวปุ๊บสติจะเกิดเอง นะหรือเราหัดดูจิตดูใจนะ พอจิตใจเราเคลื่อนไหวนะสติจะเกิดเองนะเราหัดของเราไปเรื่อยๆนะตรงที่สติเกิดเองนี่สำคัญมากเลยเพราะตรงนั้นปราศจากโลภะเจตนา ไม่ได้จงใจไม่ได้มีกิเลสแทรกนะไม่ได้จงใจนั้นสติตัวนั้นจะเป็นสติจริงๆนะรู้ขึ้นมาโดยไม่เจตนาจะรู้ รู้ขึ้นเองโดยไม่เจตนาจะรู้แต่รู้เองได้ไหมรู้เองไม่ได้เราฝึกของเรามาเราซ้อมของเรามาจนจิตมันจำสภาวะได้แม่นสติเลยเกิดขึ้นมานะ นี่พอสติเกิดแล้วทำยังไงต่อต่อไปแล้วพอเรามีสติเรารู้สึกตัวเป็นแล้วนะ ทันทีที่เรามีสติขึ้นมาเราจะหลุดออกจากโลกของความคิด พวกเราสังเกตไหมเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดเกือบตลอดเวลา เห็นไหมใจเราคิดอุตลุดเลยรู้สึกไหม นั่งฟังหลวงพ่อพูดใครฟังเข้าใจได้บ้าง ไม่มีหรอก เพราะว่าธรรมะไม่สามารถเข้าใจด้วยการฟังสังเกตไหมเราฟังเราสลับกับคิดนึกออกไหมฟังไปคิดไปพวกที่นั่งข้างนอกด้วยรู้สึกไหมพวกที่ยืนอยู่ด้วย ฟังหลวงพ่อพูดนี่ไม่ได้ฟังอย่างเดียวแต่ฟังแล้วก็คิดฟังแล้วก็คิดสลับไปเรื่อยๆเห็นไหมงั้นไอ้ตรงที่รู้เรื่องน่ะรู้เรื่องเพราะคิดนึกออกไหมไม่ใช่รู้เรื่องตรงที่ฟังตรงที่เสียงหลวงพ่อกระทบหูเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลย มันมารู้เรื่องตรงที่เราไปคิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรู้เรื่องเพราะคิด เมื่อมันรู้เรื่องเพราะคิดเนี่ยมันอาภัพแล้ว คิดถูกหรือคิดผิดก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมอาจจะคิดเอาเองหลวงพ่อพูดอย่างนี้มันคิดเอาเองอีกอย่างหนึ่งแล้วจริงๆมักจะเป็นอย่างนั้นด้วย กระทั่งหลวงพ่อเองนะสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆเรียนวิชาศีลธรรมนะเขาสอนเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อะไรเนี้ย นะตัณหาเป็นสมุทัยนิโรธแปลว่านิพพานนิพพานแปลว่าตายแปลไปอย่างนั้นนะกระทรวงศึกษาโบราณนี่เฉ่มมากเลยนะเดี๋ยวนี้คงแก้ไปแล้วมั้ง <laughs> นะ เราดูแล้ว ง่ายนะอริยสัจง่าย เนี่ยคิดว่าอริยสัจเป็นของง่ายโอ้โหภาวนาแทบเป็นแทบตายนะกว่าจะรู้จักอริยสัจยากที่สุดเลยนะยากที่สุดเลย ยากเหลือเกินที่คนคนหนึ่งจะรู้จักอริยสัจที่แท้จริง